เออส่ำนี้ล่ะโทรมาหยังกะด้อกะเดี้ยเดี๋ยวนี้สิกลับอยู่ดอกบ้านนั่นน่ะ เออแค่นี้ล่ะ
ตัวนี้แหม โอ้อิหยังว่าอยู่หั่นวะ เอ้าคุยา
ครับแม่
มานั่งอิหยังอยู่นี่
อู้เสียงให้เมียครับ
เอ้า
จะโคตรน้ำหยังกะด้อกะเดี้ยคู่มือนี่นะ ขี้ไล่ก็ขี้ไล่จ้อยก็จ้อยแหงแงอยู่ผมก็กระเซาะกระเซิง
เอ้า
ใส่ผัวก็เก่ง ยิ้มออกว่ามันคุ้ยเบะ
โอ้ยจะแม่นเว้าคักเว้าแหน่เนาะคือบ่คิดพ้อแต่คราวมักกันใหม่ใหม่แหน่น้อเนาะ มาจ่มให้เมียฟังอั่นเอ้ย ผู้สาวผมมันงามงามเดะแม่ ผิวก็ขาวหน้าใสอ่องต่องผมก็สลวยสวยงาม อั่นเฮ็ดอิหยังย่างไปไสก็ถูกวาดถูกทรงเบิด ขี่รถกายเรือนเขาเห็นผ้าเขาปลิวแวะก็ดีใจไปเฝ้าเช้าเฝ้าแลงว่าเป็นผู้หญิงในฝันพู้นบ่แม่นบ่
เออก็ผู้หญิงในฝันอยู่แต่ว่าตอนนี้ ข่อยตื่นแล้วเด้
ตื่นแล้ว
แม่น
โอ้ย เป็นคือกันเบิดอยู่บ่ผู้ชาย ยามเขาขี้ร้ายแล้วว่าเขาไปทั่วทิพย์ทั่วแดนยามเขาว่าซั้น งามก็ เขา ขี้ร้ายเขาขี้ร้ายญ้อนไผขี้ร้ายเจ้าของตั่ว